มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เลขขันน้ำมนต์คำชะโนด วันที่ 16 มกราคม 2565 มีรายงานว่าที่บริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันหยุดและใกล้วันหวยออก ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งสายพันธุ์ใหม่และเก่ากำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ไม่มีปัญหาอุปสรรคกับนักท่องเที่ยว และนักเสี่ยงโชค เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศ รับบัตรคิว แล้วเข้าเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วเดินเข้าวังนาคินคำชะโนด เพื่อกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภที่หน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าครับ สำหรับที่บริเวณลานบวงสรวง ก็ยังแน่นไปด้วยการตั้งโต๊ะบวงสรวง เพื่อแก้บนบ้าง เปิดทรัพย์รับโชคบ้าง ยิ่งใกล้วันหวยออกยิ่งแน่น โดยโต๊ะที่น่าสนใจเป็นโต๊ะบวงสรวงขอพรปู่และย่าครับ ซึ่งเป็นของนักธุรกิจคนหนึ่ง ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะเดินทางมากราบไหว้วันนี้ นอกจากจะถวายนางรำตัวเล็กๆ น้องปุนปุน แล้วยังมีหมอลำกลอน มาลำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วย ว่าจ้างมาจากกาฬสินธุ์ผู้ประกอบธุรกิจหลายอย่าง บอกว่ามาไหว้ปู่ด้วยความเชื่อความศรัทธา ที่การประกอบธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับ สำหรับคนชอบเสี่ยงโชค ชอบหาตัวเลขหลังจากพ่อจ้ำพาทำพิธีบวงสรวงเสร็จ ได้ส่องหาตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดง เพื่อนำไปลุ้นโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ซึ่งแต่ละคนจะมองเห็นต่างกันไป บางคนเห็นมีเลข 8 เลข 7 เลข 3 เลข 1 และเลข 0 สุดแท้แต่สายตาและความเชื่อส่วนบุคคลครับ อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ชอบเลขคำชะโนด สามารถซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ